โทนสีเหลืองครับฉะนั้นคนที่อยู่โทนสีแดงหรือสีส้มถ้าเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็ถือว่าท่านเนี่ย
อืม
เป็นมาจากพื้นที่เสี่ยง เราจำเป็นต้องกักตัวฉะนั้นวันนี้เลยมีมติออกมานะครับว่า
โอ้
ผู้ที่จะเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับท่านจะต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานโรคติดต่อ คือใครบ้างผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับในอำเภอเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกระดับ นะครับ เสร็จแล้วท่านจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน14 วัน นะฮะ ถ้าท่านไม่กักถือว่าท่านฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อท่านจะมีความผิดนะครับ จังหวัดที่เดินทางเข้ามานะฮะจะต้องกักตัว 100% ดังนี้ครับจังหวัดสมุทรสาครทั้งจังหวัดครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร ท่านต้องกักตัว
ครับ
อันดับที่2คือจังหวัดระยองครับ ระยองทั้งจังหวัดครับ อันดับที่3จังหวัดชลบุรีครับ ตอนนี้ชลบุรีมีเคสนะฮะหรือ ผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น นะครับ
อืม
ถึงขอกักทั้งจังหวัดเลยนะครับถ้าเดินทางเข้ามาจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดที่4คือจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
หลายคนก็คงตกใจว่าสุวรรณภูมิอยู่ที่สมุทรปราการ ตีความหมายคือ ผู้ที่พำนักผู้ที่ไปทำงาน ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ในจังหวัดนั้นๆนะครับแต่ถ้าไปขึ้นเครื่อง ที่สุวรรณภูมิเนี่ยถือว่าไม่เข้าข่ายนะครับถือว่าไม่เข้าข่าย
อืม ครับ
จังหวัดที่5คือจังหวัดจันทบุรีวันนี้ขึ้น
โอ้
ผู้ป่วยจำนวนมากเหลือเกินฮะถือว่าเป็น
โอ้ ครับ
พื้นที่เสี่ยงค่อนข้างสูงนะฮะซึ่งจากการสอบสวน ก็ทราบว่าแถบนั้นจะมีบ่อนการพนันนะครับทั้ง ต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะฮะเราก็จะขอกัก เป็นจังหวัดที่5ทั้งจังหวัด ส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยมีหลายคำถามที่ถามเข้ามานะครับ
ครับ
เราดูการระบาดวิทยาพบว่า พื้นที่ที่ติดกับจังหวัดสมุทรสาคร นะครับจะมีคนไข้ค่อนข้างเยอะมากนั่นก็คือเขต บางขุนเทียน เขตหนองแขมเขตบางพลัด
อืม ครับ
นะครับ จึงมีมติว่าผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เขตบางขุนเทียนเขตบางพลัดเขตหนองแขมจะต้องกักตัว14วันครับ จังหวัดที่7คือจังหวัดนนทบุรี นะครับและมีคนไข้หรือผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมาก
อืม
นะครับคืออำเภอบางบัวทองและอำเภอบางใหญ่ ฉะนั้น2อำเภอนี้ของจังหวัดนนทบุรีถ้าเดินทางเข้ามาที่จังหวัดอุบลราชธานี จะต้องกักตัว14วันครับ และจังหวัดที่8นะฮะจังหวัดสุดท้ายก็คือจังหวัดนครปฐม อำเภอกำแพงแสนอำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรี3อำเภอนี้นะครับ เราจะต้องทำการกักตัวให้รายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในจังหวัดนั้นๆนะครับ ให้ใช้ สำหรับผู้ที่เดินทางมาตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาที่ผ่านมาท่านต้องกักตัวครับ นะครับเพราะว่า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 เนี่ยถ้าท่านเดินทางเข้ามาเนี่ยยังถือว่าท่านเป็นคนเสี่ยง ฉะนั้นถ้าท่านเดินทางมาแล้วตั้งแต่วันที่ 28 หรือ 29 หรือ 30 จะต้องนับต่อให้ครบ 14 วันนะครับ จึงแจ้งเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบนะเพื่อความปลอดภัยเพื่อการเฝ้าระวังนะครับเพื่อการดูแล นะครับ เรากักตัวหรือควอรันทีนท่านที่บ้านเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อปฏิบัติ ว่าท่านจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ไม่ได้หนักหนาสากันเลยนะฮะอยู่กับบ้านอยู่แบบสบายนั่นคือแยกของใช้ นะครับหรือว่าการ กินการดื่มเนี่ยขอให้แยกกับครอบครัว ถ้าติดหรือมีเชื้อนะครับรีบแจ้งเราจะ รีบไปรับตัวแล้วก็ นำมารักษานั่นก็คือกลุ่มเราก็จะเล็กลงเล็กลง นะครับ ห้ามป่วยไม่ได้แต่เราห้ามการแพร่กระจายได้นะครับ ถ้าช่วยกัน
ครับ
นี่คือมติ
ถาม อืม
ข้อแรกนะครับที่บังคับใช้และมีมติวันนี้ครับ
ครับ ถามล่วงหน้าเลยนะครับคงเดี๋ยวคงมีคำถามมาแน่นอนแหละว่ามาจาก8จังหวัดนี้เฉพาะบางเขตอะไรที่ว่านี้ตามกำหนดนี้เลยนะครับ8แต่ว่าอาจจะไม่เต็มจังหวัดบางจังหวัดเต็มร้อยบางจังหวัดไม่เต็มร้อยแล้วมาที่อุบลมาทำธุระมาหาแม่หาพ่อหาลูกเนี่ยเพราะว่า28นี่หมายถึงว่าตั้งแต่วันที่28เนี่ยวันนี้วันที่3เนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่กลับ แล้วก็เอ๊ะถ้ากักตัวแบบนี้ฉันก็กลับไม่ได้สิไอ้หลักเกณฑ์ที่ว่า
กลับได้ครับกลับได้ครับ
ถ้าเรามาเรากลับก่อน14วันได้แต่ต้องกักตัวยังคงอยู่ใช่ไหมครับดร.วิโรจน์ครับ
ใช่ครับใช่ครับตราบใดที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานี
อืม
นะครับจะอยู่3วัน4วัน5วันท่านต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน แต่ว่าเมื่อไหร่ท่านต้องการกลับออกนอกพื้นที่ให้แจ้ง
อืม
เจ้าพนักงานโรคติดต่อนั้นๆนะครับ ว่าท่านจะกลับ นะฮะแล้วท่านก็เดินทางกลับแล้วก็ไปกักตัวต่อ ที่จังหวัดที่ท่านเดินทางไป
ครับ ครับ
นี่คือความรับผิดชอบนะครับ
ครับ
ตราบใดที่ท่านพำนักอยู่อุบลราชธานีนะฮะผมย้ำท่านจะต้องกักตัว
ทำไมวันนี้
นะครับแต่ท่านสามารถเดินทางกลับเมื่อไหร่ก็ได้แจ้งต่อเจ้าพนักงานโรคติดต่อ แต่ถ้าท่านโกหกท่านมีความผิดนะครับ ความผิดตามกฎหมายด้วยครับ
อืมครับทำไมวันนี้กรรมการโรคติดต่อหินจังเลยครับจาก2โผล่มาทีเดียว8เลยช็อกเลยนะครับ วันนี้คุยกันถกเถียงกันหนักไหมครับ
ที่นำเรียน ครับที่นำเรียนนะฮะเห็นแผนที่นะฮะ ถ้าดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีอีกแผนที่อีกอันหนึ่งคือจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในจังหวัดทั้ง8นี้นะครับ
อืม
ถือว่า ท่านสบคใหญ่ก็จำเป็นต้อง ระบายสีเพิ่มเลยว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่สีแดง
อืม
จะเห็นว่าหลายข้อนะฮะพื้นที่สีแดงเนี่ยโรงเรียนเนี่ยปิด1
ครับ
เดือนนะครับ เพื่อให้เด็กอยู่กับบ้านนะครับ เห็นว่าพื้นที่สีส้มก็มีมาตรการออกมาพื้นที่สีเหลืองก็จะมีมาตรการออกมา ในการปิดสถานบริการต่างๆจะเห็นพื้นที่สีแดงจะมีผลกระทบค่อนข้างสูง นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อเราสกัดเชื้อ นะครับไม่ให้ออกจากพื้นที่ไปแพร่กับพื้นที่สีส้มพื้นที่สีเหลืองต่อไป